จ้าต่อคลิปมือหันเด้อคลิปบัวไหลบัวมือหันนั่นจ้า ว่าสิซ้ำบักอายบ่ซ้ำเอามาปลูกไว้เลย
เดี๋ยวแต่มันเนาะ
แล้วแต่เธอ
สิยากมันหยัง
แต่ว่าเที่ยวก่อนก็เอามาปลูกเลยจ้ะ
ก่อนบ่รอดน้ำท่วม
เที่ยวก่อนบ่รอดน้ำท่วม
นี่ก็ 50 50คือกันนะเกี่ยวนี่ก็ดี
น้ำน้องสาเหลือซ้ำนี่จ้ะ
เทิงเด้อใส่นั่ง
น้องเทิงน้องเทิงน้องตับอิดตัวนี้ น้องไตย่างหลายอยู่สหายก็ได้ เรียบร้อย
ดี
ภารกิจนี่จ้ะ น้อง อันนี้จ้าคลิปไหลบัวกะซ้ำนี่เด้อจ้าพอกันคลิปหน้าสวัสดีจ้า